สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายโซโพสก็ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีที่อำเภอหล่มสักเช่นเก่าเช่นเคยครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับหลังจากทีมงานเฮาเลิก เมื่อคืนนี้ งานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอู้คน มากมายนะครับแจกทองแจกของเยอะแยะนะครับ ผู้จัดการจัดงานโอ้ ที่แตกเลยครับมาคนครับคน หลาย นะครับทีมงานเฮาก็เก็บของครับเจอกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านพ้อกันที่พุทธอุดรธานี กับเวทีเครื่องเสียงอุบลสันต์ซาวด์ 1997ร่วมกับ โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ นี่ทีมงานเฮาเก็บของเดินทางกลับบ้านครับ18 19 20ครับพักผ่อนนะครับเด้อพ้อกัน21อยู่อุดรธานี อำเภอไชยวาน หน้าที่ว่าการอำเภอไชยวานเนาะ จังหวัดอุดรธานีครับผม พบกับโตเกียวมิวสิกอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอุบลสันต์ซาวด์ 1997ครับ เมื่อคืนนี้โอ้สุดยอดครับเครื่องเสียง อาจารย์มือมิก ทีมงานของผู้ใหญ่บ้านเนาะก็มีเสียงสุดยอดอีหลีครับ นะครับคนมาเบิ่งมาชมโอ้ยคนหมู่นี้เอาจนเลิก 2:30เหมือนกับเลิกเมื่อคืนนี้ครับผม แม่ค้าแม่ขายก็ได้ขายของกันเท่านั้นครับได้ขายของกัน มากมาย แม่ค้าแม่ขายก็หลายคนก็มาชมก็หลายครับผม ก็ประมาณคาดการณ์ว่า 3,000 คนบ่ถือว่าคักอยู่ดีบัตรละ150นี่อู้หลายเติบเนาะครับพี่น้องครับพร้อมมีการไล่ มีหลายกลุ่มปิดบ่ครับก็ เห็นทีมงานบางผู้ไทยมาไหลอยู่นะครับน่าจะเป็นกลุ่มปิดเนาะครับเนาะบ่ขึ้นนะครับ นะครับ พ้อกันใหม่ครับ มีโอกาสหน้าฟ้าใหม่เอิ้น มารับใช้อีกได้เด้อครับเด้อสำหรับโตเกียวมิวสิกเนาะครับเนาะกับอุบลสันต์ซาวด์นะครับมา ทำการแสดงที่นี้ไม่มี น้องผิดหวังครับผม คนก็เยอะ คนจัดงานก็ได้เงิน บ่ขาดทุนก็ได้มีโอกาสจัดอีกรอบเนาะครับเนาะนี่ครับทีมงานเฮา อาจสิเก็บช้าในมื้อนี้เพราะว่า ต่างคนต่างกับบ่สบายกันไข้ครับไข้กัน มาหลายมื้อหลายเว็นแต่มาตั้งแต่4 กุมภาพันธ์ครับจนมื้อนี้วันที่18เดินทางกลับอุบลราชธานีประมาณ 400-500 กิโลพุ่นนะครับค่ำมืดพุ่นละฮอดบ้านเนาะครับเนาะ จังไดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับรับชมคลิปสันต์ซาวด์โดยมาตลอดครับผม บ่ว่าสิถ่ายอยู่ไส ไปไสมาไสเพิ่นก็มารับชม ถือเป็น ไม้อันดีครับก็ขอบคุณนะครับเป็นแรงผลักดันให้ผมได้มีกำลังใจถ่ายคลิปอีกต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับสู้ๆกัน อยากชีวิตคนบ่อยตากแดดตากฝนมาก่อนกลับทีหลังครับ มาก่อนตักสองมือ <laughs> กลับทีหลัง นี่นะครับ อาชีพไปสิมัน อาชีพ อาชีพที่เรารัก ทำอาชีพได้ก็ตามครับ ขอให้ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง สัตย์ต่อผู้อื่น นะครับ สามัคคีกันกับทีมงาน ซอยเหลือกันซึ่งกันและกัน มันก็เป็นม่วนไปอีกอย่างนะครับ มาอาจสิลำบากตากแดด ตากฝน ตากลม ตากยุงนำแน่ ก็สู้กันต่อไปครับผม สำหรับทีมงานอุบลสันต์ซาวด์นะครับ ทีมงานคุณบอย นี่ครับ เก็บของกลับบ้านครับ อุบลราชธานีครับ พ้อกันวันที่ 21 อยู่ไชยวาน อำเภอไชยวาน อุดรธานี มาที่ว่าการอำเภอไชยวานเนาะครับเนาะ พบกับโตเกียวลำซิ่ง โตเกียวมิวสิคเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนักร้องเพิ่นก็มาเต็มครบครับ ผู้จุมนี่ก็มาอยู่ครับ นะครับ ใกล้ละ ใกล้จะเที่ยวแล้วครับ นี่นะครับ นี่ละ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย อาจจะเก็บช้าแน่ เพราะว่ามันทีมงานไฟ ทีมงานจอ ทีมงานฉากต่างหากครับ ผมกับทีมงานบ่สามารถเก็บได้เลย ก็ต้องรอเพิ่นเอาไฟเอาฉากออก ก็ได้ช้าแหน่จักหน่อยครับผม เอา ก็บ่เป็นหยัง ต่อไปแมทกันเรื่อยๆ ไปนำกันเรื่อยๆ ก็สิเข้าท่าเข้าหยังกัน เฮ็ดให้มันเร็วๆ ก็ได้ทันใจเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ